เรื่องไซปอหยี บทที่51ฝ่ายเฮงยงนั้น มีวิชาหายตัวได้ชั่วอึดใจจึงหนีรอดไปได้ ครั้นเห็นนางม่อเล่งเฮียงไม่ติดตามมาอีกแล้วก็ค่อยคลายความวิตก และรู้สึกแค้นใจที่เสียทีศัตรูมานั้นเป็นยิ่งนัก คิดจะแก้แค้นให้จงได้ จึงรีบลงเรือไปตามลำน้ำ ออกสู่ทะเลใหญ่ทางทิศตะวันออก แล้วข้ามไปขึ้นฝั่งที่เกาะเกาะหนึ่งชื่อโอซัวเต้า ตรงไปหาเพื่อนคนหนึ่งชื่อโลเคงกุย อายุประมาณ30ปี รูปร่างลำสันแข็งแรงสูงถึง6เสีย หน้าดำมีหนวดเคราดกแต่ตัดเสียสั้นคล้ายแปรงในตาโตปากกว้าง พูดจาเสียงดังถือง้าวใหญ่หนัก500ชั่งเป็นอาวุธ และโลเคงกุยเป็นนายโจรสลัด ขุมพวกลิ้วล้อประมาณ 5,000 คนเศษ ยึดเอาเกาะโอซัวเต้านั้นเป็นสำนักที่อาศัย และเกาะนั้นก็ไม่กว้างใหญ่เท่าใดนัก นอกจากพวกโจรแล้วไม่มีคนอื่นอยู่ปะปนด้วยเลย บรรดาชาวเรือค้าขาย มิอาจนำเรือแล่นผ่านไปมาใกล้ๆเกาะนั้น ด้วยเคยถูกโลเคงกุยขุมพวกลิ้วล้อลงเรือ มาปล้นเอาทรัพย์สินเงินทองและเสบียงอาหารไปเป็นอันมาก เจ้าทรัพย์บางคนกับพวกลูกเรือต่อสู้ก็ถูกฆ่าฟันล้มตาย เอาศพโยนลงทะเลเป็นเหยื่อปลาไปแล้วหลายราย และโลเคงกุยยังมีวิชาพ่นแสงเฮากวงออกจากปากเป็นเพลิงลุกไหม้ศัตรูให้ตายได้โดยง่าย ฉะนั้นจึงเป็นที่หวาดหวั่นครั่นคร้ามแก่บรรดาชาวเรือทั้งปวงยิ่งนักต่างให้ฉายากันว่าโอเล้งคือมังกรดำผู้มีอิทธิฤทธิ์อยู่ในย่านทะเลบริเวณเกาะนั้น พวกเจ้าเมืองกรมการใกล้เคียงทราบเรื่องก็มิอาจจับกุม มีหนำซ้ำบางคนยังคบค้าสมาคมเป็นมิตรสหายด้วย เช่นเฮงยงนายทหารเอกเมืองฮิวจิวนั้นเป็นต้น ครั้นโลเคงกุย เห็นเฮงยงมาหาจึงจัดการต้อนรับ เชื้อเชิญให้นั่งอย่างที่สมควรและพูดว่า นานแล้วเรามิได้พบกัน และวันนี้ท่านมาเที่ยวเล่นหรือมีธุระอะไร เฮงยงถอนใจใหญ่แล้วตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ในเมืองฮิวจิวมาช้านาน ยังไม่เคยได้รับความอับอายขายหน้าเหมือนคราวนี้เลย โดยมีไอ้พวกผู้ร้าย4คนมาแต่ไหนไม่ทราบ ไอ้คนหนึ่งเป็นชายหนุ่มอวดอ้างตัวว่าเป็นเตียวบูจงไทจือ ส่วนอีก3คนเป็นชาย2หญิง1ซึ่งแต่ละคนหน้าตาคล้ายปีศาจ มันพากันเข้ามาในเมืองฮิวจิว หลอกลวงสุราอาหารของพี่ชายข้าพเจ้ากินและขอที่พักอาศัยด้วย แล้วยังไม่หนำซ้ำทำร้ายพี่ชายของข้าพเจ้าบาดเจ็บ และฆ่าพวกเจ้าพนักงานกับทหารล้มตายไปอีกหลายร้อยคน แม้ข้าพเจ้ายังสู้กำลังฝีมือของมันไม่ได้ต้องหนีมันมา ส่วนอีหญิงคนหนึ่งนั้น มันมีเชือกวิเศษด้วย ถ้าข้าพเจ้าไม่มีวิชาหายตัวได้บ้างแล้ว ป่านนี้คงไม่รอดชีวิตมาให้เห็นหน้าท่านอีกเป็นแน่ และข้าพเจ้ามาครั้งนี้ ก็เพื่อหวังจะมาขอความเอื้อเฟื้อจากท่านให้ช่วยเหลือกันสักครั้งหนึ่ง มาดว่าทำการแก้แค้นสำเร็จ ฆ่าอายและอีพวกสี่คนนั้นได้แล้ว ข้าพเจ้าและพี่ชายจะตอบแทนบุญคุณให้ถึงขนาด โลเคงกุยตบโต๊ะตวาดด้วยเสียงอันดังว่า ไอ้พวกเลวร้ายที่ไหนมันบังอาจมาข่มเหงท่านเฮงตีหูกับตัวท่าน ซึ่งเป็นสหายของข้าพเจ้าให้ได้รับความเดือดร้อน ข้าพเจ้าจะยกพวกลิ้วล้อไปช่วยแก้แค้นให้จงได้ ถึงแม้ว่าอีคนนั้นมันจะมีเชือกวิเศษข้าพเจ้าก็ไม่กลัวเกรง เพียงแต่พ่นไฟแวบหนึ่งก็จะลุกไหม้เชือกวิเศษนั้นหมดสิ้น ฉะนั้นท่านไม่ต้องวิตก จงเสพสุราอาหารกับข้าพเจ้าสักมื้อหนึ่งก่อนเถิด ต่อเมื่ออิ่มหนำสำราญกันแล้ว ข้าพเจ้าจะรีบยกไปในเวลากลางคืนวันนี้ ว่าแล้วสั่งพวกลิ้วล้อให้จัดโต๊ะสุราอาหารออกมาเลี้ยงดูกัน ขณะเสพสุรากันนั้น เฮงยงยังพูดอีกว่า ข้าพเจ้าวิตกถึงพี่ชายยิ่งนัก ด้วยถูกไอ้พวกวัยร้ายคนหนึ่งหัวโตเหมือนบาด ตีด้วยกระบองเหล็กอาเจียนออกมาเป็นโลหิตแล้วมันจับเอาตัวไป บัดนี้จะดีหรือร้ายประการใดยังไม่แจ้ง และเมื่อแรกข้าพเจ้าจะหนีมาได้แอบมองดูอยู่ เห็นทหารของเราไปยอมน้อมสามีภักดิ์ต่อมันจนหมดสิ้น จึงน่ากลัวว่าป่านนี้ มันคงจะฆ่าพี่ชายของข้าพเจ้าเสียเป็นแน่แล้ว โลกเฮงกุยว่าถ้าคนเรายังไม่ถึงที่ตาย เทพยดาฟ้าดินก็ย่อมคุ้มครองอยู่เสมอ ฉะนั้นท่านอย่าเป็นทุกข์ให้เกินไปนักเลย ขอจงอดใจรออีกสักครู่หนึ่งก่อนเถิด พอข้าพเจ้าไปถึงเมืองฮิวจิวก็คงได้เห็นดีกัน เฮงยงได้ฟังก็นิ่งอยู่ด้วยความร้อนใจ ครั้นต่างคนต่างเสพสุราอาหารอิ่มหนำสำราญกันแล้ว โลเคงกุยก็สั่งเท่ามักคนหนึ่ง ให้คุมพวกลิ้วล้อ200คนอยู่เฝ้าเกาะ ส่วนตนเองจัดพวกลิ้วล้อ 5,000 ลงเรือใบหลายสิบลำ ให้เฮงยงนำทางมาถึงเมืองฮิวจิวประมาณ3 ยามเศษ แล้วก็คุมพวกลิ้วล้อขึ้นจากเรือเดินเป็นขบวนจะเข้าไปในเมือง เผอิญขณะนั้นประตูเมืองปิดอยู่ เฮงยงจึงร้องเรียกให้ผู้รักษาประตูเปิดรับ ผู้รักษาประตูได้รับคำสั่งจากไทจือว่า ถ้าเฮงยงมาห้ามไม่ให้เข้าเมืองเลยเป็นอันขาด ครั้นผู้รักษาประตูเห็นดังนั้นก็บอกเหตุต่อๆกันมาจนถึงที่ว่าการเมือง พวกเจ้าพนักงานก็เข้าไปปลุกไทจือให้ตื่นขึ้นแล้วแจ้งเรื่องให้ฟัง ไทจือได้แจ้งก็เรียกลักก่องั่งกับลิบบายเหลงและน้ำมอเล่งเฮียงมาตรัสปรึกษาว่า บัดนี้เฮงยงได้พาพวกที่ไหน ยกเป็นกองทัพจะเข้ามาในเมือง ถ้าเราปล่อยให้เข้ามา ก็น่ากลัวจะเกิดเรื่องใหญ่โต ชาวเมืองคงจะได้รับความเดือดร้อนด้วยเป็นแน่ นางม่อเล้งเหียงว่า เฮงยงแพ้กำลังฝีมือข้าพเจ้าแล้วหายตัวไป และคงจะไปชักชวนคนดีมาทำการแก้แค้น ฉะนั้นเชยสวยจะวางใจมันไม่ได้ จงเร่งรับสั่งให้ทหารขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทินไว้รอบกำแพงเมืองก่อนเถิด และพวกข้าพเจ้า3 คนจะรับหน้าที่ดูแลอย่างกวดขัน ไทจือได้ฟังเห็นชอบด้วย จึงรับสั่งให้พวกนายทหารรองเตรียมการตามคำแนะนำของน้ำมอเล้งเฮียง ส่วนลักก่องั่งกับลิบใบเลงนั้นต่างพูดว่า ถึงไอ้เฮงยงมันจะมีพวกยกมาสักเท่าไหร่เชยสวยก็ไม่ต้องวิตก ต่อวันพรุ่งนี้ข้าพเจ้า จะขออาสาคุมทหารตีกลองและล่อโก้สัก100 คน ออกไปท้ารบกับมันเอาชนะให้จงได้ ไทจือทรงพระสวนแล้วตรัสว่า ข้าพเจ้าเคยเห็นแต่เขาจัดทหารเป็นจำนวนพันถือศาสตราวุธครบมือ ยกออกไปรบพุ่งกับข้าศึก ส่วนท่านทั้งสองจะเอาทหารตีกลองและเล่าโก้ไปเพียง100 คนเท่านั้น มีถูกพวกข้าศึกฆ่าตายหมดหรือ ลักก่อง้างกับลิบใบเหล่งว่า ข้าพเจ้าเอาทหารไปตีกลองและเล่าโก้อยู่ห่างๆ เพื่อให้การรบมันครึกครื้นและสนุกสนานขึ้นบ้างอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งเพื่อเยาะเย้ยข้าศึกให้เสียขวัญ หาใช่เอาไปรบด้วยไหม ส่วนข้าพเจ้าต่างหากเราจะต้องเป็นตัวตั้งตัวตีรบพุ่งกับมัน ต่อให้ข้าศึกยกมาสกี่พันข้าพเจ้าทั้งสองก็ไม่กลัวเกรง ถ้าเชยสวยไม่เชื่อก็จงคอยดูวันพรุ่งนี้เถิด ว่าการรบของข้าพเจ้าจะแปลกประหลาดสักประการใด ไทจือไม่อยากจะขัดคอจึงตรัสว่า ตามใจท่านทั้งสองเถิด ลักก่อง้างกับลิบใบเล้งได้ฟังก็พร้อมด้วยน้องม่อเล้งเฮียงขึ้นม้า พากันไปเที่ยวตรวจตราทหารซึ่งรักษาหน้าที่รอบกำแพงเมือง ครั้นรุ่งเช้า มีนายทหาร2 คนเข้ามาทูลแก่ไทจือว่า บัดนี้มีข้าศึกมาร้องด่าท้าทายว่า ให้เชยสวยกับพวก3 คนนั้น คุมทหารเปิดประตูเมืองออกไปรบกัน ถ้าขืนนิ่งอยู่มันจะยกพวกตีหักเข้ามาในเมืองให้จงได้ ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงหนังมอเล้งเฮียงอยู่ที่นั่นด้วย เมื่อได้แจ้งดังนั้นก็ต่างถามทหารสองคนที่มาทูลไทจือว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่า พวกไอเฮงยงที่ยกมานั้นมันเป็นใครที่ไหนกัน ทหารสองคนเล่าเรื่องให้ฟังตามที่ตนได้เคยรู้เห็นมาแต่ก่อนว่า นั่นแหละคือโลกเฮงกุยนายโจรสลัด ตั้งสำนักอยู่ที่เกาะโอซัวเต้ามีฉายาว่าโอเล้ง ผู้คนครั่นครามและกลัวเกรงเป็นยิ่งนัก เพราะนอกจากโลโอเล้งมีกำลังฝีมือเข้มแข็งแล้ว ยังมีวิชาพ่นแสงเฮากวงเป็นไฟทำร้ายศัตรูได้อีกด้วย ส่วนเฮงยงนั้นก็ยังมีวิชาหายตัวได้ชั่วอึดใจ เมื่อวานนี้จึงหนีเอาตัวรอดไปได้ ลักก่อง่างได้ฟังก็หัวเราะขึ้นก่อนแล้วว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะต้องแบ่งทหาร100 คนออกเป็นสองกอง คือกองหนึ่งตีกลองและเล่าโก๊ะ ส่วนอีกกองหนึ่งให้ถือถังน้ำติดมือไปด้วย เผื่อว่าไอ้หัวหน้าโจรสลัดนั้นมันพ่นไฟออกมาเราจะได้ช่วยกันเอาน้ำดับทันท่วงที ลิบใบเหลงว่าไฟนั้นเกิดแต่วิชาอาคมหาใช่ไฟธรรมดาไม่ แล้วเจ้าจะคิดอ่านเตรียมเอาน้ำไปดับไฟก็ไรได้ ข้าศึกมันไม่หัวเราะเยาะเราเล่นหรือ ลักก่อง่างเถียงว่าเจ้าลืมเสียแล้วหรือ เช่นเมื่อครั้งนางไซปอหยีเนี่ยเนี้ยของเราไปปราบปีศาจที่โรงเตี๊ยม และที่วัดอิ่มเล่งยี่ในเมืองโฮนำนั้นก็ยังต้องเอาเลือดสุนัขดำสาดเข้าไป เมฆหมอกซึ่งมืดคลุ้มก็สูญหายทันทีมิใช่หรือ ลิบใบเหลงว่านั่นมันเป็นของอาถรรพ์สำหรับลบล้างกัน แล้วเจ้าจะมาเอาอย่างเนี้ยเนี้ยบ้างก็ไรได้ ลักก่อง้างว่าสิ่งไรถ้าเราไม่ทดลองดูให้เห็นเท็จและจริงก่อนแล้วจะสามารถคาดคะเนรู้เองได้อย่างไรกัน ฉะนั้นเจ้าจงเชื่อฟังเราบ้างเถิดอย่ามัวมาขัดคอให้เสียเวลาอยู่เลย ประเดี๋ยวไอ้พวกข้าศึกมันจะได้ใจ แต่การที่เราจะออกรบครั้งนี้ต้องหาเกราะเหล็กใส่สำหรับป้องกันตัวบ้างเห็นจะดี ลิบบายเหลงเห็นชอบด้วย จึงให้ทหารไปขนเอาเกราะออกมาจากคลังเป็นหลายอัน แต่กว่าจะเลือกสวมใส่ให้พอเหมาะได้ก็ต้องเสียเวลาอยู่อีกช้านาน จนกระทั่งมีทหารอีกสองคนมาแจ้งว่า พวกข้าศึกร้องด่าท้าทายใหญ่แล้ว ถ้าไม่รีบออกไปรบมันจะยกทหารเข้าโจมตีเดี๋ยวนี้ ลักก่อง้างกับลิบใบเหลงสวมเกราะแล้วรีบจัดทหารสองกองตามที่พูดไว้ และต่างตะลีตะลานยกออกเดินทางจะไปรบด้วยความโกรธเคือง ครั้นไปถึงประตูเมือง ลักก่อง้างก็ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ช้าก่อนพวกเรา ประเดี๋ยวจึงค่อยเปิดประตูเมืองออกไป เพราะเรามัวแต่ยุ่งด้วยเรื่องอื่นๆจึงลืมสิ่งสำคัญที่เราเคยกระทำมาทุกเช้าเสียสิ้น ลิบใบเหลงรู้นิสัยของลักก่อง้างอยู่แล้ว พอได้ยินดังนั้นก็แซงถามว่า ชรอยเจ้าคงจะลืมคำเทพยดาฟ้าดินเสียก่อนดอกกระมัง ลักก่อง้างทำหน้าละห้อย พลางกลืนน้ำลายลงคอแล้วตอบว่า หาใช่เช่นนั้นไม่ ด้วยครั้งนี้ต้องไปรบกับข้าศึกคนสำคัญ ถ้าไม่ได้สิ่งซึ่งเราต้องการแล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปรบได้เล่า ว่าแล้วรีบควบม้ากลับมาอย่างที่ว่าการเมือง ฉวยป้านสุรายกขึ้นดื่มดวดรวดเดียวหมดแล้วยังเอาใส่น้ำเต้าผูกติดเอวไปด้วย ครั้นถึงที่ซึ่งลิบใบเหลงขุมทหารตีกลองเล่าโกและถือทางน้ำคอยอยู่ ลักก่อง่างก็ว่าทีนี้เราสบายใจแล้วรอสักครู่เถิด แม้เราเห็นไอ้โจรมังกรดำก็เปรียบประดุจสัตว์กิ้งกือหรือไส้เดือนอะไรตัวหนึ่ง เอาเท้าเขี่ยเล่นก็จะบี้แบนและขาดละเอียดเป็นจุนไป ขณะนั้นไทจือเสด็จออกมากับนางม่อเล่งเฮียงขึ้นไปอยู่บนเชิงเทินเพื่อคอยดูการรบพุ่ง ครั้นทรงได้ยินลักก่องังพูดจาองอาจดังนั้นก็ตรัสกำชับว่า ท่านอย่าประมาทแก่ข้าศึกเลยเป็นอันขาด ลักก่องังรับคำแล้วก็พร้อมโดลิบใบเหลงให้ทหารเปิดประตูเมืองยกออกไป ส่วนทหารตีกลองเล่าโก้และถือทางน้ำให้ยืนคอยอยู่ที่หน้าประตูเมือง ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงนั้น ขับม้าเคียงคู่กันออกไปยืนเด่นอยู่กลางสนามรบ เฮงยงกับโลกเฮงกุยยืนม้ารออยู่ก่อน พอแลเห็นก็ร้องถามว่า นี่หรือนายทหารเอกประจำพระองค์เตียวบูจงไทจือ กูดูหน้าของมึงทั้งสองคล้ายปีศาจผุดมาจากนรก ไอ้คนหนึ่งหัวเหมือนบาด อีกคนหนึ่งหน้าเขียวเหมือนขอบเปลือกหอยแมลงภู่ และกูมาคอยอยู่ช้านานมึงไปมุดกระบาลหัวอยู่ที่ไหน จึงเพิ่งโผล่พ้นหน้ามาเดี๋ยวนี้ ลิบใบเหลงยกสามงามขึ้นฉีหน้าโลกเคงกุยละว่าไอ้โจรหน้าก้นกระทะหนวดของมึงเหมือนไม้กวาด คล้ายปีศาจผุดมาจากก้นทะเล นี่หรือที่เรียกกันว่าไอ้โจรมังกรดำ วันนี้มึงจงระวังเงาหัวของมึงไว้ให้ดีเถิด ประเดี๋ยวกูจะจัดการส่งวิญญาณมึงไปอยู่กับเงียมลออ๋อง ฝ่ายลักก่องังยกน้ำเต้าสุราขึ้นดื่มก่อน แล้วเอากระบองเหล็กชี้หน้าเฮงยงบ้างพลางว่า เมื่อวานนี้มึงวิ่งหนีไปมุดหัวอยู่ที่ไหน และมึงอย่าถือดีว่าหายตัวได้ชั่วอึดใจ วันนี้แหละมึงจะไม่พ้นมือกู เฮงยงว่าพวกมึงถืออำนาจอย่างไรจึงพากันมาทำร้ายพี่ชายกู แล้วแย่งเอาบ้านเมืองไปเป็นของตัว และเวลานี้จับเอาพี่ชายกูไปไว้ที่ไหนจงเร่งส่งกลับคืนมาก่อนโดยเร็ว ลักก่อง้างว่าไอเฮงตีหูกับตัวมึงคิดอ่านกันทำร้ายต่อเจ้านายย่อมมีความผิดฐานเป็นกบฏ ฉะนั้นเมื่อกูจับไอ้เฮงตีหูได้ก็ให้เอาตัวไปคุมขังไว้ก่อน เพื่อรอจับตัวมึงได้อีกคนหนึ่งแล้วจะได้ส่งไปลงโทษในเมืองหลวงพร้อมกัน เฮงยงตวาดว่าพวกมึงเป็นไอ้โจรป่า แล้วยังจะมีหน้ายกตัวว่าเป็นเจ้านายใครเลยจะเชื่อ และวันนี้พวกมึงจงเตรียมตัวพากันไปอยู่ในเมืองผีนั้นเถิด ว่าแล้วขับม้าเงื้อขวานเข้าฟันลักก่องัง ลักก่องังยกกระบองขึ้นรับ และตีต่อไปด้วยกำลังแรง เฮงยงกระตุ้นม้าเพ่นเข้าฟันพลางร้องตวาดว่าวันนี้เป็นวันตายของมึงแล้ว จงตั้งสติอารมณ์ไว้ให้ดีเถิดจะได้ไปมีความสุขในชาติหน้า แต่ทันใดลักก่องังหกเขมรตีลังกาอย่างรวดเร็วแทบมองไม่เห็นตัว และไปผุดลุกขึ้นยืนห่างจากเฮงยงประมาณ5 วา เฮงยงกระตุ้นม้าโถมเข้าจะฟันซ้ำ แต่ลักก่องังจ้องคอยทีอยู่ก่อน พอเห็นม้าเฮงยงมาถึงตัวก็ตีด้วยกระบองเต็มแรง ถูกม้านั้นขมองแตกแหลกเหลวล้มลงดิ้นปัดปัดอยู่ครู่หนึ่งก็ขาดใจตาย เฮงยงกระเด็นไปนอนตะแคงอยู่ทางหนึ่ง ลักก่องังจึงเพ่นเข้าจะตีซ้ำ แต่เฮงยงก็หกเขมรถอยหนีไปได้บ้าง แล้วผุดลุกขึ้นรุกรบกันเป็นพัลวัน ขณะนั้นลิบใบเหลงกับโลเคงกุย ขับม้าเข้าสู้รบกันคู่หนึ่ง ฝ่ายทหารเมืองฮิวจิวก็ตีกลองและเล่าโกเสียงดังสนั่นหวั่นไหว โลเคงกุยรบพลางพูดว่า ถ้าในเมืองฮิวจิวจะไม่มีใครเขาเข้าด้วยดอกกระมัง มึงสองคนจึงได้จัดแต่ไพร่พลตีกลองและเล่าโกออกมา ส่วนพลทหารรบหามีสักคนหนึ่งไม่ และให้ถือเอาถังน้ำมาด้วยทำไมกัน หรือว่าจะเอาไว้ให้ลูบหน้าลูบตาในเมื่อเวลาพักรบดอกกระมัง ลิบใบเหลงได้ฟังก็ว่าไอชาเซอร์ พอบรรดาขุนนางข้าราชการและชาวเมืองฮิวจิว ได้ทราบว่าพวกมึงเป็นโจรและขบฏ ก็เลยพากันยอมสามีพัก เอากำลังและน้ำใจเข้าช่วยฝ่ายเจ้านายของกูหมดสิ้น และการที่กูสองคนยกออกมาดังนี้ ก็เพื่อปรารถนาจะมีให้ได้ยากแก่ไพร่พลทั้งสองฝ่าย ด้วยพวกกูแต่ละคนล้วนแต่มีน้ำใจองอาจห้าวหาญในการศึก จึงต้องการแต่จะรบพุ่งด้วยกำลังฝีมือของตนเอง เพื่อให้ปรากฏเกียรติยศและชื่อเสียงสืบไป โลเคงกุยหัวเราะและว่า พวกมึงต้องการจะโอ้อวดเท่านั้นดอกหรือ ประเดี๋ยวเถิดกูจะช่วยกันจัดการให้มึงมีความสุข ส่วนกลองและเล่าโกนั้น จะได้ตีส่งวิญญาณมึงขึ้นไปบนสวรรค์ และน้ำในถังนั้นเล่าก็จะได้อาบศพมึงให้เย็นสบายฉะนั้นมึงจงเร่งระวังตัวไว้ให้จงดีเถิด ว่าแล้วก็ร้องสั่งให้พวกริ้วล้อของตน ตีกลองและเล่าโกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นบ้าง ลิบใบเหลงโกรธจัดออกกำลังรุกรบพลางตวาดว่า วันนี้กูจะต้องเอาศพไอ้โจรมังกรดำไปทิ้งทะเลให้จงได้ ตวาดแล้วคะเนพอได้ท่า ก็ขยับสามงามทิ่มแทงซ้อนๆกันหลายๆที โลเคงกุยรูปร่างใหญ่โตกว่าก็จริงแต่การรบไม่ว่องไวเหมือนลิบใบเหลง จึงพอถูกลิบใบเหลงทิ่มแทงมาซ้อนๆกัน รู้สึกว่าจะรับรองปัดแทบไม่ทันก็ชักม้าพลาออกห่าง แต่ลิบใบเหลงรู้เชิงก็กระตุ้นม้าเข้าประชิดตามรบพุ่งติดพัน มิทันให้คู่ต่อสู้ตั้งตัวได้ โลเคงกุยรู้สึกหนักใจ ครั้นเอาง้าวใหญ่ฟันไปบ้าง ลิบใบเหลงก็ยกสามงามขึ้นรับไว้ได้ทุกครั้ง ต่างฝ่ายสู้รบกันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงบ่ายได้ประมาณ100เพลงเศษ โลเคงกุยก็รู้สึกอ่อนกำลังลง และขณะนั้นเหลือบเห็นเฮงยงพวกเดียวกันเสียที ถูกลักก่อง้างตีด้วยกระบองแล้วเตะซ้ำกลิ้งกระเด็นไปหลายทอด พวกลิ้วล้อเข้าช่วยแก้ไขพาหนีเอาตัวรอดไปได้ แต่ลักก่อง้างกำลังได้ใจ ก็รุกไล่ฆ่าฟันพวกลิ้วล้อบาดเจ็บล้มตายแตกตื่นเป็นอลหม่าน โลเคงกุยกลัวว่าพวกลิ้วล้อจะถูกฆ่าตายหมด จึงรีบชักม้าพลาออกจากลิบใบเหลง ลิบใบเหลงเห็นเช่นนั้นก็ควบม้าไล่ตามเอาสามงามแทงถูกกลางหลังโลเคงกุยอย่างเต็มแรง แต่เผอิญติดเกราะเหล็กรองรับไว้จึงไม่เข้าถึงผิวหนัง ถึงกระนั้นโลเคงกุยก็ยังทานกำลังไม่ได้ และประกอบด้วยม้ากำลังวิ่งเร็ว จึงทั้งม้าทั้งคนเลยถลำหกเขมรไปด้วยกัน ลิบใบเหลงสะอึกม้าเข้าจะแทงซ้ำ ขณะนั้นไทจือยืนอยู่บนเชิงเทินกับนางม่อเล่งเฮียง เมื่อทอดพระเนตรเห็นการศึกมีชัยได้เปรียบอยู่แล้ว จึงรับสั่งให้ทหารตีม้าล่อ เรียกลักก่อง้างกับลิบใบเหลงกลับเข้าเมือง แต่คนทั้งสองได้ยินแล้วหายอมกลับไม่ โดยคิดจะรกรบฆ่าฟันพวกข้าศึกเสียให้ย่อยยับจงได้